จะไม่เก็บเงินสักให้คุณฟรีแต่ตอนรีวิวอ่ะผมขอถ่ายให้เห็นรอยสักและให้ติดหน้าอกโดยที่ไม่ต้องปิดแป้นนมได้ไหมถอดเสื้อในได้ไหมแล้วเปลี่ยนเป็นชุดของทางร้านเดี๋ยวจะสักให้ฟรีอยากสักอะไรสักอยากสักอะไรบอกแต่ต้องแลกกับการที่เราต้องมีอะไรด้วยครับ สวัสดีครับผมโก้ Goodluck นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเก่านะฮะก็มาทำใหม่นะฮะเนื่องจากคลิปที่ผมทำไปตอนนู่นนะครับก็คลิปที่เพื่อนผมไปสัก minimal มาเลยครับแล้วก็ชวนให้ไปทำนู่นทำนี่ต่อนะครับก็คือคลิปมันบินไปนะฮะอาจจะเพราะคำพูดจาไม่สุภาพนะฮะหรืออาจจะเป็นเพราะหน้าปกที่ผมไปยืมมาอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับก็คือถ้าจะให้พูดถึงความ sexy นะครับมันก็มีหลายกิจการหลายธุรกิจนะครับที่ใช้ความ sexy นะครับมาบวกกับผลงานนะครับแล้วก็เอามาโปรโมทนะครับให้มียอดคนดูเพิ่มขึ้นนะครับมันก็ทำให้ผู้ชายอย่างเราสนใจนะฮะทำให้ผู้หญิงบางคนมองแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยงามนะครับเข้าเรื่องนะฮะก็เหมือนรอยสักนะครับไม่ว่าจะรอยสักขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กจนไปกระทั่ง minimal นะครับถ้ามันอยู่ในเรือนร่างที่ตรงสัดส่วนนะครับมีความสวยงามนะครับอยู่ในจุดที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็คือจุดที่มันค่อนข้าง sexy นะฮะอาจจะเป็นต้นคอหรืออาจจะเป็นช่วงหน้าอกนะครับหรือว่าจะเป็นใต้ราวนมนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงข้างบนสีข้างนะฮะใต้รักแร้นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงก้นแก้มก้นนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงข้างๆขาอะไรแบบนี้วันนี้ผมก็จะมาเตือนนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็อยากให้คิดดีๆนะครับก็คือเพื่อนผมนี่แหละไปสักมานะครับสักตั้งแต่ช่วงใต้รักแร้นะครับมาตรงกึ่งกลางระหว่างแป้นนมนะครับก็สักเป็นฟอนต์นะครับประมาณ10ตัวก็เป็นชื่อเขาแล้วก็มีอะไรอีกนิดนึงนะครับสักเสร็จช่างก็เช็ดไปโน่นนี่นั่นแล้วก็ ขอจะถ่ายรีวิวได้ไหมครับช่างก็ถ่ายแชะ แชะแชะก็ถ่ายไปนะครับเอาไปรีวิวที่ร้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ค่อนข้างแบบได้ยินแล้วก็ตกใจดีนะครับที่เขาบอกว่าเนี่ยขอถ่ายรีวิวได้ไหมแต่ว่าขอให้เห็นรอยสักนะครับและช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็เห็นหัวนมด้วย ผมก็ตอนแรกผมได้ยินก็รู้สึกว่า มันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วก็แบบ จริงเหรอวะ คือก็งงว่าเอ้ยเขาชักชวนขนาดนี้เลยเหรอไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ยมึงแม่งน่าเกลียดว่ะช่างมึงพูดจาอย่างนี้ได้ไว้คือเราก็ไม่ได้โมโหอันเรื่องแบบนี้มันคือการยินยอมระหว่าง ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่เราก็แบบเฮ้ยเราแบบ เฮ้ยยอมใจอ่ะคือแบบเฮ้ยกล้าถามแบบนี้เลยเหรอกล้าถามกับเพื่อนผมแบบนี้ด้วยเหรอหรือเขาอาจจะกล้าถามกับผู้หญิงคนอื่นด้วยเหรอคือก็งงว่าแบบเฮ้ยสักเสร็จเนี่ยเขาสแกนตรงไหนเขาถึงกล้าถามผู้หญิงคนนั้นว่าแบบขอถ่ายรีวิวแต่ว่าขอเป็นรูปโป๊ได้ไหมเขาจะไม่เอารูปนี้ไปโปรโมทนะเขาจะเก็บรูปนี้ไว้กับตัวเขาเองส่วนรูปที่ไปโปรโมทเนี่ยอาจจะเป็นการเซ็นเซอร์ไว้นะครับก็คือการเบลอไว้เบลอหุ่นนมไว้เพื่อนก็เล่าเสร็จเพื่อนก็หัวเราะก็คือเพื่อนผมก็ไม่ได้เอานะครับเพราะว่าเพื่อนผมก็ไม่ได้แบบสาย sexy ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับเขาก็แบบสไตล์แบบเด็กแนววัยรุ่นแฟชั่นน่ารักกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับที่เขาจะสักใต้ราวนมด้วยแหละสมมติว่านี่เป็นฟอนต์ใช่ไหมช่างก็จะต้องตึงหนังเอาไว้แล้วก็ต้องกรีดกรีดกรีดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเอวใช่ไหม ตรงนี้คือรักแร้ใช่ไหมสักระหว่างกึ่งกลางอะแต่เขาบอกว่าให้เพื่อนผมเนี่ยถอดเสื้อในได้ไหมแล้วเปลี่ยนเป็นชุดของทางร้านเพื่อที่จะสะดวกในการสักลายแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าร้านเขามีม่านสักแบบส่วนตัวอันนี้เราก็เข้าใจแต่ที่ผมมองอ่ะผมเข้าใจความสะดวกของช่างนะว่าแบบมันก็สะดวกดีนะมันไหนจะเช็ดไหนจะแบบไม่ต้องไปโดนขอบเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยเราก็สักมาเยอะนะครับเราก็เห็นงานสักมาเยอะนะครับเราก็แบบก็ไม่น่าจะเป็นต้องถอดปะวะงงปะคือเราก็งงอ่ะคุยกับมันอ่ะก็มีแต่ความงงที่แบบคือสักอ่ะมันใช้เวลาแค่20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะคือเตรียมของยังนานกว่ามีอีกอย่างหนึ่งอันนี้พีคนะครับเพื่อนผมที่เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะครับเขาก็ถูกเชิญชวนว่าเดี๋ยวจะสักให้ฟรีอยากสักอะไรสักอยากสักอะไรบอกเดี๋ยวจะมีเงินให้ด้วย 30,000 40,000 50,000 ก็ว่าไปนะครับแต่ต้องแลกกับการที่เราต้องมีอะไรด้วยครับ เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมาเป็นกิ๊กได้ไหมคือเรื่องแบบนี้มันก็มีอยู่ทั่วไปแล้วคือเราจะไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีหรืออะไรอย่างนี้นะขอบอกไว้ก่อนนะนี่คือการยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะก็เอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับแต่โก้ก็ต้องมาพูดนะครับว่า บางอย่างมันก็ไม่คุ้มหรอกนะครับที่วันใดวันหนึ่งมันอาจจะหลุดไปวันใดวันหนึ่งมันอาจจะแบบไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่แบบมันไม่สามารถลบได้แล้วนะครับคือเราไปสักเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วใช่ปะอย่างที่สองคือเราก็ต้องมีทุนมีเงินใช่ปะก็คิดว่าเราจ่ายไปเถอะ โก้ก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่เขาอยากได้ลายสักจริงๆนะครับกับคนที่เขาแบบไม่พร้อมจริงๆอ่ะมันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ยคือเราคิดกันเองนะครับโก้ก็พยายามพูดในมุมมองของช่างสักไม่ได้บอกนึกภาพปะคือเรื่องที่มันไม่ค่อยจะมีคนคุยกันก็เลยไม่มีข้อมูลไงโก้ก็เลยแบบอยากจะมาพูดในสิ่งที่ไม่ค่อยมีข้อมูลอ่ะอยากให้ฟังเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองอะนะคิดซะว่าเรื่องแต่งเรื่องนี้มันเป็นบทเรียนเหมือนที่แบบเหมือนพี่ผู้ใหญ่เขาสอนลูกหรือแบบคนแก่มันสอนหลานอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันได้นะเราวัยรุ่นนะแล้วแต่นะครับว่าจะยังไงอะไรเพราะว่าเอาจริงๆคือเรื่องนี้มันดังมากเลยนะหลังจากที่คุยกับเพื่อนวันนั้นนะครับมีเรื่องอะไรบ้างอะสักในจุดซ่อนเร้นขอถ่ายวิวโป๊ะจุดที่ไม่น่าให้ถอดก็ต้องมาให้ถอดแล้วก็แบบเลี้ยงสักฟรีแลกมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยตอนคุยกันมันก็สนุกนะแต่ว่ามาคิดแล้วก็มันน่าเอาเรื่องแบบนี้มาแชร์กันนะมันก็แบบหลังจากที่คุยกับมันอะมันเหมือนแอดโฆษณาเลยอะคือแม่งจะมีเรื่องนี้เข้ามาตลอดและเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถคุยกับผมระหว่างช่างได้เหมือนคือมันไม่สามารถคุยที่ไหนได้อะเราคุยกับช่างหรือเราคุยกับคนที่เขาทำงานด้านช่างจักรอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราเอาเรื่องเขาไปเผาหรือว่าเรามโนภาพไปเองหรือแบบอาจจะไม่ถูกจริตกับช่างสักนี่คือเรื่องแบบนี้มันไม่สามารถคุยกับใครได้ไงนอกจากคนรู้จักแล้วมันก็มีเรื่องนี้มาเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่เพื่อนโก้พูดเป็น follow แล้วกันพูดถึงแบบผู้ติดตามแล้วกันตั้งแต่หลักพันผู้ติดตามหลักหมื่นยันหลักแสนอะแล้วก็มาคุยกันแล้วแบบเฮ้ย ขอเรื่องนี้ไปคุยได้ปะก็เลยมาเล่าวันนี้ไงก็อยากให้คิดดีนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นระหว่างช่างกับคุณหรืออาจจะเป็นคุณกับช่างอะไรแบบนี้คิดดีๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราสักเราก็ต้องเตรียมตัวไปดีอย่างเงินก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับ 3,000 5,000 แบบเนี้ย มัน คือเข้าใจว่ามันไม่เห็นหน้านะแต่ว่าแม่งจะเป็นความทรงจำมันจะเป็นความทรงจำอยู่ในหัวสมองเราครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ละกันวันนี้โก้ก็มาเล่าให้ฟังก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากส่วนเรื่องฟอนต์เนี่ยเรื่องสักฟอนต์เล็กๆสักช่วงข้างแคมนะครับหรือสักตรงใต้ราวนมหรืออาจจะสักตรงช่วงตาตุ่มหรืออาจสักตรงไหนนะครับที่มันมีฟอนต์แตกเส้นใหญ่สีกระจายไปรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะเพราะไอ้คนที่โก้สักเนี่ยเพื่อนโก้ที่เขาไปสักมาที่เราคุยกันเรื่องเนี้ยเขาไปสักมาฟอนต์มันก็แตกนะอันนี้มันก็มีหลายปัจจัยนะครับไหนจะเรื่องไฟเรื่องลงเข็มเรื่องเบอร์เข็มเรื่องฝีมือเรื่องอะไรแบบนี้มันก็หลายอย่างนะครับก็อยู่ที่จุดด้วยเรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะทีเดี๋ยวผมขอไปปรึกษาช่างหลายๆท่านอีกทีนะครับว่ามันเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วเดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะไปสักให้ดูด้วยนะครับว่าระยะเวลา1เดือน6เดือน1ปีเนี่ยว่ามันจะแตกไหมมันจะอะไรไหมนะก็ไม่ได้แตกนะนี่ก็ตัดสักกับร้านเดิมนะครับไม่อยากบอกนะครับเดี๋ยวร้านเขาเดือดร้อนวันนี้ก็มีแค่นี้ก็มาแชร์กันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็มาคุยกันหรือเคยได้ยินเรื่องนี้จากที่ไหนก็คอมเมนต์มาแต่เป็นไปได้ก็ไม่ค่อยอยากให้พิมพ์ชื่อนะไม่อยากให้เพื่อนๆเดากันว่าเป็นใครนะฟังให้มันสนุกสนานก็พอนะครับเอาไปคิดดีๆว่าสิ่งที่โก้พูดนี่มันคุ้มหรือเปล่านะครับก็ฟังเป็นเรื่องเล่าไปแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่บินก็ตามนั้นนะครับขอบคุณมาก